ภาคล่าสุดของเขาเนี่ยก็คือ Tron Legacy ตั้งแต่ 2010 ตอนนี้ 2025 แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น 10 ปีแล้วก็คือ 10 กว่าปีใช่ 15 ปีได้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้มาดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆแหละ เพราะว่าจริงๆเป็น อะไรที่คิดว่าถ้าใครที่ตาม Tron ตั้งแต่แบบโห28 ปีที่แล้วก็คือ
โอ้
28 ปีที่แล้วคือภาคแรก
โอ้โหนี่คือตามทัน
ใช่ภาคแรกคือ
เก้าหนูตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
Tron เก้า30อ่ะ ก็คือเก้าประมาณ2 ขวบเป็นภาคแรกของ Tron
ถามพี่แจ็คได้รายละเอียด
แพงอ่ะน้อยอ่ะ
อันนั้นคือภาคแรก แล้วก็ภาค2เป็น 2010เป็น Tron Legacy คือถ้าใครตามแบบแฟรนไชส์ของ
อ๋อ
Tron อยู่แล้ว ก็อาจจะน่าจะชอบภาคนี้มาก ๆ เพราะว่าเขาได้ผู้กำกับที่ทำ F1 มาด้วย ภาคนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามีความแบบประยุกต์เกี่ยวกับโลก AI โลกแบบ เหมือนเป็น AI ที่อยากจะ มีตัวตนจริงๆบนร่างมนุษย์เอ้ยบนโลกมนุษย์ละกัน ก็คือได้ ตัวจาเรตนะคะจาเรตเลโตก็ตำนานอยู่แล้วก็คือเขาฝีมือดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าจริงๆ หนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็น ไซไฟเป็นอะไรที่เหมือนเกม เหมือนโลกเกม โลกดิจิตอลโลกมนุษย์รวมกัน แล้วก็คิดว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับความหมายของการเป็นมนุษย์ด้วยในหนังเรื่องนี้
จัง
เลิศ
จ้างมาครบเลย
จ้างมาครบเลยเราพูดครบเลย
โอ้งานวันนี้เหมาะกับหนูไหมคะเต้น
ไม่บอกเลยหนูไม่รู้จะเต้นอะไรเลยอ่ะ
เขาต้องทอนไงทอน
Tron ใช่ เล่นเกมอ่ะได้แต่เต้นนี่น่าจะพักก่อน
อ่ะฝากรอติดตาม 9 ตุลาคม
ค่ะ 9 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ถ้าใครอยากจะดูเร็วแล้วแบบไม่อยากตกเทรนนะคะ ก็จองตั๋วล่วงหน้าได้เลยตั้งแต่วันนี้ค่ะ 9 ตุลาคมนี้ค่ะ Tron ค่ะ
IMAX ก็เลิศนะ IMAX
ใช่ สามารถดูที่ IMAX ได้แล้วนะคะ จะบอกว่าทั้งภาพแสงสีเสียงเนี่ยครบมาก ๆ เลย ถ้าใครแบบอยากดูแบบว่า Immersive แบบจัดเต็มก็มาดูในโรง IMAX ค่ะ
เออ
เป็นไงบ้างซีรีส์
ค่ะ
ตอนแรก feedback
EP แรกไปแล้ว วีดมาเยอะมาก
โอ้ย ดีมากค่ะ คือหนูแบบหนูชอบมากหนูโดด ดูพร้อมกับแฟนๆนะคะในตอน premiere เนาะแล้วก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าทั้งภาพสีความละมุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันน่ารักอะค่ะ แล้วก็มีdynamic ด้วยจริงๆบทก็คือ comedy ใสๆเนาะไม่ได้แบบมีความดราม่าอะไรขนาดนั้นนะคะ ในช่วง EP แรกอะเรารู้สึกว่า เออมันมีdynamic บางอย่างที่แบบเออ เรามีความ น้องน้องเจนเย่กับเก้าอ่ะคือเล่นกันแบบรู้สึกว่ามันคลิกกันมากๆจนที่แบบ EP แรกมันดูมีอะไรขึ้นมาเลย
มันยากไหมกว่าจะหาเคมีกันเจอ
จริงๆไม่ยากเลยค่ะคือตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราเจอกันเราก็พูดคุยกันเราก็ทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเหมือนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยกันด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบคนเนี้ยใช่เพราะว่าคุยกันเราก็ค่อนข้างคลิกค่ะแล้วก็ การแบบ ทำเวิร์กช็อปกันด้วยเรียนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออเออคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉากตีกันก็เหมือนจริงเหมือนกันนะ
ที่ถีบตกเตียงอะ
มันตีกันมันดูแบบว่าโอ๊ย
พี่ตกเตียง จริงๆไม่ได้เตะจริงๆนะไม่ได้ถีบจริงๆนะน้องไม่กล้าเอาเท้าโดนหนูเลย
แล้วหนู acting เองเหรอลูก
เป็นแบบ ใช่
แล้วยังไง acting ให้โดนเหมือนโดนถีบลูก
การแสดงเราอะเนาะ
การแสดงการแสดง
อ๋อ
จริงๆมันยากไหมกะจังหวะที่มันเท้าเขาต้องมาพอดีกับเราแล้วเรากิ้งไป
ก็ไม่ยากนะคะคือน้องแตะแค่แบบเบามากอะค่ะแล้วเราก็
ก้าวสัมผัสได้ว่ามันมาแล้ว
ใช่ใช่มาแล้วเราก็โยนเหมือนแบบเวลาฉากตบอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบมีคนตบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแค่เหมือนผ่านเบา
ไอ้อย่างฉากที่มันต้องถีบกันมันโบ๊ะบะอย่างเงี้ยเพราะมันต้องโบ๊ะบะแล้วในจังหวะมันต้องมีความฮาด้วย
หนูว่ามันเป็น เหมือน sense ของนักแสดงทั้งสองคนมันค่อนข้างจะรู้กันอะว่าเออพอจังหวะนี้มาแล้วฉันจะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันก็เลยแบบลงตัวค่ะหนูไม่เป็นห่วงเรื่องความสามารถอยู่แล้วเพราะว่าน้องส่งมาเราก็รับเราส่งไปน้องเขาก็รับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรฉากเรามวยล่ะ
ใช่นะ
เรามวย
เราบวย
ก็คือถ้าไปดูมันจะมีเบื้องหลังด้วยนะคะของฉากก็คือแบบมีทีมงานคอยส่งน้ำชา มาให้ สนุกดีค่ะก็ เล่นแบบเพิ่มดีกรีความเมาไปเรื่อยๆ
และในชีวิตจริงเราเป็นคนอย่างนั้นไหม
จริงเหรอแต่มันดูเนียน
คือไม่แตะเลย
คือหนูกินเข้าสังคมแล้วกัน
สัก
คือปกติอะไม่ชอบแบบไม่ชอบปาร์ตี้ไม่ชอบเที่ยวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมติว่ากินก็กิน แอลกอฮอล์แบบเบาๆที่บ้านกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตาม
ถึงเบอร์นั้น
ไม่ไหวเหมือนกันแล้วทำงานก็ลำบากผิวแห้งด้วย
อืม
ผิวแห้งด้วยกินแอลกอฮอล์ผิวแห้งอ่ะ
เหรอ
แต่งหน้าไม่ติดอ่ะพี่
ไข่รถแห้งแล้ว เออแต่ว่าในหน้าเด็กจังเลยอ่ะ
อย่าง ใน EP 1เขาบอกว่าเก้าทั้งสวยแล้ว ดูแพงดู luxury ทั้งเรื่องดูแบบว่าเดินออกมาก็คือรู้เลยว่า
ดูฝุ่นไม่เกาะเลยอ่ะ
เออ
สวยแบบฝุ่นเกาะไม่ได้
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะก็
คือเหมือนเดินอยู่เอมบ s ซีกับเอ็มโพเรียมตลอดเวลา
อุ้ยก็ขอบคุณค่ะเพราะว่า character ก็มีค่อนข้างมีฐานะเนาะ
เออ
<laughs> ก็ขอบคุณ costume ดีกว่า costume แล้วก็โปรดิวเซอร์ทุกคนที่แบบ เฟ้นหาแบบตัวละครแล้วก็ character ชุด costume styling ต่างๆอะไรเงี้ยให้เครดิตทีมงาน
ด้วยความที่เรา เล่นสหมาโดยตลอดพอมาเล่น เตียง
สห
เราคิดไหมว่ากลัวคน
หญิงล้วนก็สห
ก็หญิงล้วนนะหญิงล้วนเนี่ย
กลัวคนจะไม่เข้าใจไหมหรือกลัวคนจะรู้สึกแบบว่าตั้งป้อมว่าเก้าจะถูกไหมแต่จริงๆมันก็ดูแบบ
ไม่เก็ตไหม
EP แรกก็รอด
โอ้ก็ว่าไม่ก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็ว่าความรักแบบไหนก็เหมือนกันแหละเออมันไม่ได้แยก ไม่ได้แยกเพศขนาดนั้นแล้วส่วนตัวเก้าเองอ่ะเก้าก็เคยเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อนไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่า เออความน่ารักมันก็น่ารักแล้วแฟนๆชอบแล้วมีความสุขอันนั้นก็มันก็คือแบบสุดๆแล้วค่ะแบบเป็นเป้าหมายของนักแสดงแล้วกันเราเล่นแล้วมีคนดูมีคนชมมีคนชื่นชอบมีความสุขนี่ก็คือประทับใจแล้ว
มันคลายกังวลไหม กับอะไรใหม่ๆสำหรับตัวเอง
ใครกังวลมากค่ะใน episode แรกก็รู้สึกว่าแบบเออมีคนชอบคือณถึงณจนปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่เห็นคอมเมนต์ที่มันลบเลยอะค่ะในแบบปกติจะมีแบบในส่วนของ BL GL ก็จะมีบางอย่างที่เราก็จะเห็นเนาะแบบ production อาจจะพลาดนั่นพลาดนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอออย่างเรื่องเนี้ยยังไม่เห็นแต่ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า episode แรกอันเดียวเองยังไม่จบเรื่อง
อย่างนี้แสดงว่าเรือก็ไปได้เรือออก
ได
ได้
แล้ว
้
ได้ค่ะ
แต่เรือนี้มันดูแพงมากเจนเย่สวยโป๊ขาว
เออ
สวยมากจริง
แล้วเราทำไงอ่ะ
เราเคลิ้มกันมาด้วยสายด้วยตาเขาแววตาเขามันดูแบบเออ
ทำยังไงให้เราแบบ ขาวสวยทุกคน
เขาก็แบบสายหมวยอ่ะเราก็อาจจะมาสายคม
แม่แบบผ่อนไม่ไหว
อุ้ย ไม่เป็นไร0%ของเรื่อง
เอาเหรอ
แป๊บนึงเราเป็นดาราค่ะต้องผ่อน0%ด้วยเหรอ
ผ่อนเปอร์เซ็นต์
อ่ะอันนี้หายเบื่อหรือยังคะหายเบื่อแบบว่าก่อนหน้านี้ที่สัมภาษณ์บอกว่ามันเบื่อผลงานที่ผ่านมา
อืมก็ไม่นะคะก็ว่าก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ก็ยังแบบรับอะไรได้เรื่อยๆแล้วก็ ยังมีซีรีส์ติดต่อมานะยังมีซีรีส์ติดต่อมาแล้วก็ เพิ่งรับไปแต่ว่ายังไม่ได้ confirm ทุกฝ่ายเลย
ปลายปีดวงเปิดเนาะ
เออปลายปีคนเห็นหน้าแบบ
มีของ Netflix ค่ะก็กับอาโปพี่โมเหมือนกันใช่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งปลายปี
รอติดตาม
ฝากด้วยนะ
ฝากติดตามแฟน GL หน่อยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะรับรักออกแบบ Love Series นะคะทุกวันพฤหัสนะคะ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ uncut version ที่ WeTV หรือจะเป็นทางช่อง3ก็ได้นะคะทุกพฤหัสนะคะอย่าลืมนะคะ
อ่ะอีกนิดนึงสุดท้ายฝากเคล็ดลับหน่อยแบบหน้าเราใสกิ้งผิวดีนั่นนู่นนี่นอกจากไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วเราแบบดูแลตัวเองยังไงในวัยของ
รับหน้าเด็ก
ก็ว่าก็ แต่ละช่วงอายุเนาะก็จะมีอะไรที่เราต้องดูแลเพิ่มถ้าแบบเด็กๆหน่อยก็ไม่ต้องเยอะมากมอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็การกินอาหารอะไรเงี้ยก็สำคัญของเก้าก็ชอบฟังแบบเหมือนพอดแคสต์สุขภาพมาก
อ๋อฟังพอดแคสต์สุขภาพ
ฟัง บ่อยมากจะแบบฟังเกือบทุกวันแบบสลับกับ True Crime ชอบฟัง True Crime
นี่คือเคล็ดลับความสวยของเรา
ใช่ชอบฟังพอดแคสต์มากค่ะแบบนอนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็นาฬิกาก็จะมีแบบเหมือนตัว watch จับเอาไว้ว่าเฮ้ยเรานอนไปกี่ชั่วโมงต่อวันเลยคือเก้าแบบเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ strict มากแล้วก็ดูเรื่องการนอนการนอนคือสำคัญมากๆกินน้ำเก้าจะมีแบบน้ำแบบกระติกแบบตลอดทุกครั้งทุกวันเลยนี่ฟังกันอยู่ปะเนี่ย
ฟังฟัง กินน้ำวันละกี่ลิตรกี่ลิตรฟัง
มันอยู่
เฮ้ยก็ไม่รู้เลยก็เติมเรื่อยๆเลยอ่ะคือแบบสมมติว่าแบบเป็นขวดแบบลิตรหนึ่งอย่างเงี้ยก็ถ้าเก้ากินหมดก็เติมก็หิวน้ำบ่อยเป็นคนหิวน้ำบ่อย
ถึงเวลานอนก็คือต้องรีบนอนเลย
ตอนนี้สามทุ่มนอนได้
ใช่ค่ะ
สองทุ่ม
ยัง
ยัง
กลับได้แล้ว
ถ้าสมมติว่าเลิกงานเร็วก็รีบนอนอาบน้ำสระผมนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่ามัน ก็ว่ามันแต่ละช่วงวัยอ่ะมันก็มีการดูแลที่แตกต่างกันแหละอย่างถ้าแบบตอนอายุ20เราอาจจะยังไม่ต้อง เครียดหรือเคร่งเครียดมากเพราะว่ารอยแบบ fine line มันก็ยังจะไม่ขึ้นหรือว่ามันขึ้นแล้วก็ express สีหน้าแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยแต่พอเลข3ปุ๊บมันเริ่มคาแล้วใช่ไหมมันเริ่มแบบ fine line มันเริ่มคาที่หน้าแล้วมันก็เราก็ต้องดูแลมากขึ้น skincare เราก็ต้องเลือกที่มันมี retinol หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมีอะไรที่แบบช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งการกินเอ้า <laughs> ทั้งการกินข้างในข้างนอกหรือว่าจะเป็นแบบหัตถการที่ช่วยแบบเฮ้ยเรายังแบบยังอ่อนวัยอยู่เพราะว่าอาชีพเราก็ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วคุณเก้ามีโปรอะไรจะฝากไหมครับวันนี้
ก็
รายการจะจบแล้ว
ขายอาหารเสริมเลยนะคะ
เออ นึกว่าจะมีโปรอะไรขึ้นมา ซื้อตรงนี้ยังไงเหรอคะ insert ค่ะ
ลูกค้าเขาได้ลูกค้าเขาได้เออ
เออ ลด
ได้ค่ะ
นึกว่าคุณเก้าจะมีโปร
ฟังก่อน
จริงมีคนแย้งบอกว่านี่เพื่อนก็ฟังอ้วนมากเลย
ใช่ก็นอน
เพื่อนนอนเร็วแต่ก็ยังอ้วนเหมือนเดิม